บริษัทยูนิไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสนอรายการเกษตร ห้า พลัง ยูนิไลฟ์มุ่งมั่นสร้างสรรค์เพื่อเกษตรกรรมไทยยั่งยืน
คนเราอ่ะต้องรู้จักประหยัดรู้ไหมลูก
ครับ
อืม คนเราอ่ะต้องรู้จักประหยัด
กินนี่ลูกกุ้งมังกรเป็ดปักกิ่ง
พ่อไหนว่าเราต้องประหยัดไง
ก็ประหยัดอยู่นี่ไง
ชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์ช่วยประหยัดปุ๋ยเคมีได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดต้นทุนพืชผลโตไวไม่กลัวแล้งได้ผลดีทุกพืชทุกพื้นที่ชุดประหยัดปุ๋ย ห้า พลังยูนิไลฟ์
ขอบคุณพี่เล็กสุปัญญากับท่านอาจารย์กนกศักดิ์ครับ วันนี้นะครับผมมาที่ ไหสี่หูนะครับอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อมาพิสูจน์นะครับความจริงเกี่ยวกับชุดห้าพลังของบริษัทยูนิไลฟ์วันนี้นะฮะผมจะพาไปพบกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะครับคือคุณวันชัยเพชรดีนะครับอยู่ตำบลพระกระทันอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ตามผมไปพบกับพี่วันชัยเพชรดีได้เลยครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านพี่วันชัยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอตัวจริงพี่วันชัยกันครับสวัสดีครับ ครับพี่วันชัยครับพี่ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่า พี่ทำยังไงข้าวถึงได้ออกมา สมบูรณ์ขนาดนี้
ครับข้าวแปลงนี้ก็ ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลฟ์ครับ ก็ ข้าวเราเอาเอายูเรียครับสูตรสี่หกศูนย์ศูนย์เนี่ยเคล้ากับชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลฟ์เนี่ยหกลูกต่อหนึ่งชุดใช่ไหมครับ แล้วพอข้าวได้ประมาณยี่สิบวันเนี่ยผมก็จะเอา เพราะเพราะนาแปลงนี้มันสิบไร่ใช่ไหมครับผมก็จะเอาชุดที่เขา ชุดประหยัดปุ๋ยแล้วเนี่ย มาหว่านเที่ยวแรกนี่สองลูกครับ ได้สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันเนี่ยผมก็จะมาหว่านอีกสองลูกครับข้าวเนี่ยมันกินมันกินมันกินปุ๋ยดีใช่ไหม แล้วต้นมันก็อวบ แล้วก็ต้นก็แข็งใบก็ตั้งโรคก็จะไม่ค่อยมีใช่ไหมแล้วก็ประหยัดแบบว่าเมื่อก่อนเคยใช้เนี่ยสิบไร่เนี่ยที่สิบกว่าลูกใช่ไหมแต่ใช้ของยูนิไลท์เนี่ย หว่านสามครั้งเนี่ยยังเก่งเลยเต็มที่เลยก็ไม่เกินห้าลูก แล้วประหยัดไปครึ่งต่อครึ่งอ่ะคิดดูแล้วผลผลิตมันก็ได้ไร่ละเกียนนี่มัน ถ้าข้าวไม่รกมันได้แน่ๆ แต่อย่าให้ข้าวรกอย่างเดียว คุมคุมหญ้าให้ดีเท่านั้นเองว่า ข้าวข้าวมันก็จะได้ดีเพราะว่า ชุดห้าพลังตัวนี้มันมันสุดยอดครับสุดยอดยอมรับเพราะใช้ปุ๋ยมาเยอะแล้วไม่เคยมาเจอไอ้ ไอ้ปุ๋ยตัวไหนที่ว่า ดีขนาดนี้ที่ผมเคยใช้มานะครับโดนหลอกโดนอะไรมาสารพัด แต่มาใช้ตัวนี้แล้ว รู้สึกว่าไม่ใช่ผมคนเดียวที่เพื่อนๆที่ข้าง ข้างๆเนี่ยเขาก็ใช้กันเยอะใครก็เห็นแล้วว่าเราทำแล้วเนี่ย มันเกิด มันเกิดผลผลิตที่ดีอะ ได้ไล่เกียนเกียนกว่าบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ถือว่าโอเคเพราะว่ามันมันประหยัดใช่ไหมล่ะเราเคยธรรมดาทุกทีเนี่ย เราหว่านปุ๋ยสารพัดใครว่าดีเราเอาหมดอะ ชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลท์เนี่ยยิ่งใช้มันข้าวมันยิ่งงามมันยิ่งดีอะ ผมผมมาดูแล้วนะที่ผมลองลองใช้ดูนะทุกแปลงไปดูได้ข้าวผมอะที่ทำไว้อะเกือบเจ็ดสิบไร่เนี่ยประมาณเจ็ดสิบไร่เนี่ยดีทุกแปลงครับใครเห็นก็โอ้โหข้าวทำไม ขนาดว่าผม early จากทหารมาเนี่ยมาทำนาแค่เกือบเกือบสามปีเนี่ยใครเขาก็เห็นว่าโอ้ไอหาจ่าคนนี้มันทำไมมันเก่งแท้ว่าทำนา ได้ผลขนาดนี้คนที่เขาทำมาสิบปีอะสิบสิบปีบางทีเขายังไม่ได้ไม่ไม่ได้ดีขนาดนี้เขาคิดง่ายๆดู เขาก็สงสัยเขาเคยมาคุยมาถามผมก็แนะนำเขาไปให้ลองใช้บางคนก็ไปใช้ดูบางคนก็ไม่กล้าแต่ปีนี้มีคนรับปากเยอะว่าจะใช้ลองใช้เพราะเห็นข้าวผมดีใช่ไหมล่ะก็ก็เราจะลองใช้ดูครับ
พี่วันชัยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าก่อนที่จะมาเจอชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังของยูนิไลท์เนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็เมื่อก่อนก็ลองลองพี่ๆถูกๆนะเรื่องปุ๋ยนะครับก็ผมก็เพิ่งมาทำนาได้ไม่กี่คราวก็ คนน้องก็แนะนำว่าปุ๋ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีอะไรเงี้ยก็ก็ลองใช้ดูนะครับ แล้วเปลืองมากผมลองใช้ดูมาก่อนเดี๋ยวผมทำนะอย่างน้อยๆสี่ตันกว่านะ ใช้ใช้ปุ๋ยทั่วไปมาก่อนนี้ที่ยังไม่มาเจอชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลท์นี่นะ แล้วหว่านโอ้โหแล้วก็หว่านคิดดูว่าคนไปทีนึงเป็นตันตันสองตันอะไปหว่านทีอะแต่ละคราวเนี่ยคิดดูอะแต่นี้มาเจอชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลท์เนี่ย เรามาลองใช้ดูผมก็ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆอ่ะก็ลองใช้ดูมีคนมาแนะนำผม ผมก็เออลองใช้ดูลองเคล้าดูเออ ไอ้วิธีการเคล้าอ่ะเขาก็มาสอนเราเราก็ดูแล้วมันก็ไม่ยากนี่พอเคล้าเสร็จก็กรอกใส่ถุงถุงก็มัดปากให้เสร็จเราเมื่อไรเราพร้อม จะหว่านเมื่อไรก็ได้เอาไว้นานก็ไม่ชื้นไม่อะไรอะไรลักษณะนี้ผมก็ดูเออมันก็ดี ยิ่งเอาไว้นานยิ่งแกร่ง อย่างกับเม็ดพริกไทยดำเลยผมดูโอ้หว่านเวิร์นนี่ง่ายผมก็ดูแล้วเออแล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันไม่เปลืองแรงงานผมผมก็เออก็ดี ผมงี้เออ คิดแล้วก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะเงี้ยผมก็ลองลองดูพอใช้แล้วเออติดใจก็ลองมาใช้แล้วก็แนะนำเพื่อนฝูงเกษตรกรข้างๆเคียงอะไรเงี้ยคนที่มีทุนน้อยใครเขาพอพูดเข้ากันได้คนเขาก็สนใจ เพราะคนเขาไม่มีตังค์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ บางทีก็ไปเซ็นมาอะไรเงี้ยเป็นหนี้เป็นสินเงี้ย ผมก็แนะนำเขาบอกเออดีลองลองใช้ใช้เพราะติดใจหมดตอนนี้ก็ใช้กันเยอะหลายสิบเจ้าที่ที่ผมแนะนำนำแนะนำไว้นะ คือว่าวันแล้วสบายใจได้เลยไม่ต้องไปสนใจเลยไม่กี่วันละข้าวจะสวยกินเสมอใบต้นเขียวใช่ไหมใบเขียวใช่ใบตั้งสวยมากข้าวใครเห็นเขาโอ้โหใช้อะไรเนี่ยก็เนี่ยส่วนมากเนี้ยผมก็จะแนะนำแต่คนก็สนใจเยอะตอนเนี้ย ปีคราวต่อไปนะรับรองได้ว่าคนใช้กันอีกไม่ทับไม่ใช่น้อยครับ
คราวที่แล้วที่ยังไม่รู้จักชุดห้าพลังของยูนิไลท์กับตอนนี้ที่พี่ใช้เต็มรูปแบบแล้วต้นทุน มันเป็นยังไงครับพี่
ต้นทุนก็ลดไปครึ่งหนึ่งครับโดยประมาณนะครึ่งต่อครึ่งเลยครับ แล้วเราไอ้ไอ้ตัวที่ลดไปหายไปครึ่งเนี่ย เราก็สามารถ เอาไปใช้อย่างอื่นได้คือไม่ต้องมาวงโอ้โหต้องเก็บเงินเป็นธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนีนะเพราะปีนึงเราเคยใช้ แสนบาทอย่างเงี้ย เราก็ต้องเก็บเงินตรงนี้ไว้ใช่ป่ะแต่เมื่อได้ได้มาเจอชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลฟ์เนี่ยเงินอีกห้าหมื่นอีกครึ่งเนี่ยเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ประโยชน์ได้ใช่ป่ะถึงบางคนเขาว่าใช้กันเป็นแบบว่าโอ้ยกูไม่ได้ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลฟ์กูก็ได้เยอะข้าวอ่ะได้แบบพอๆกันเนี่ยเงี้ยลักษณะเนี้ยแต่ต้องดูว่าต้นทุนนะ ใช้ไปเท่าไหร่ ของเราเนี่ยกล้ารับรองได้เลยว่าไงๆก็น้อยกว่าเขา ก็เกือบครึ่งเป็นครึ่งอ่ะ
ได้ยินมาว่าพี่วันชัยทำข้าวเจ็ดสิบไร่ ครับเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้ เจ็ดสิบไร่เนี่ย มันต่างกันยังไงพี่
ครับเมื่อก่อนนี้ก็เจ็ดสิบไร่นี่ใช้ปุ๋ยก็ ก็ตีไร่ละลูกอ่ะ เจ็ดสิบ ก็เผื่อกว่าด้วยเผื่อแปดสิบลูกส่วนมากจะซื้อมาประมาณแปดสิบลูกอ่ะ ประมาณสี่ตันนะเอาง่ายๆนะ แน่ๆไม่พลาดอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อปุ๋ยที่ราคาถูกที่ราคาสองสามร้อยบาทเนี่ยยิ่งซื้อมาเยอะมากกว่าเดิมอีก ก็เพิ่มถึงห้าตันนะบางทีใช่ไหมล่ะบางทีห้าตันเลยแล้วเมื่อเรามาเจอชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลฟ์เนี่ย ผมใช้แค่ ปีนี้นะใช้ไปสามสิบหกลูก ว่าลดไปขนาดไหนครับ ไม่ถึงเนี่ยลดไปครึ่งกว่าด้วย
อืม
อ่า แล้วบอกใครใครก็โอ้ยมันจะจริงหรือ ข้าวมันจะมีปุ๋ยกินพอหรือใช้ปุ๋ยน้อยขนาดนี้ผมบอกให้ทดลองใช้ดู แล้วถ้าไม่ไม่ได้ผลผลิตดีอย่างที่ผมว่าหรือว่า ข้าวมาปุ๋ยกินไม่พอเนี่ยมาต่อว่าผมได้เลย ผมใช้ยูนิไลท์เนี่ยแต่ละครั้งหว่านแต่ละครั้งเนี่ย ยูนิไลท์อยู่ได้เป็นเดือน แล้วยังเขียวลมจะพัดจะโยกไงก็ข้าวก็ไม่ค่อยเหลืองใช่ไหมที่ที่ใช้ใช้มาเนี่ย แล้วบางคนก็ผ่านมาเอ้ยข้าวมึงทำไมไม่เหลืองเลยล่ะบอกเนี่ยผมก็ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลท์เนี่ยก็ลองใช้ดูสิ ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลท์นี่ก็ ก็ได้รุ่มๆดอนๆนะพูดง่ายอ่ะ ก็ไม่ค่อยดีอ่ะก็เจ็ดสิบไร่นี่ก็ได้ประมาณ ห้าสิบกว่าเกวียนมั่งหกสิบมั่งแต่เมื่อมาใช้ชุดประหยัดปุ๋ยยูนิไลท์เนี่ย เจ็ดสิบเกวียนไม่ถึงขาดมั่งกันนิดหน่อยผมก็เออภูมิใจเพราะว่ามันประหยัดขนาดนี้แล้วเนี่ยได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจแล้วชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลท์เนี่ยช่วยช่วยประชาชนช่วยชาวนาได้เยอะครับถ้าใครสนใจครับผมอยากจะให้ลองใช้ดูครับ
ผมอยากให้พี่ฝากอะไรให้กับชาวนาที่ดู ในวันนี้ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากให้ชาวนาที่ดูรายการนี้นะครับ ผมอยากจะให้ลองมาทดลองใช้ชุดประหยัดปุ๋ยของยูนิไลท์นะครับมันประหยัดจริงๆครับแล้วมันก็ได้ผลผลิตดีด้วยครับ ก็ลองมาใช้ดูครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อโทรศัพท์มาถามผมได้ว่า มันใช้ยังไง ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ ก็โทรมาได้ครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ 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 เจ็ดครับ ก็ให้ทดลองใช้ดีแน่ผมรับประกันได้เลยครับแล้วก็ถ้าใครไม่เชื่อมาดูนาผมได้ช่วงนี้มาดูได้เลย
นี่คืออีกหนึ่งความประทับใจนะครับที่พี่วันชัยหรือพี่เปียกนะครับได้ลองใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังนะครับวันนี้เจ็ดสิบไร่กับเมื่อก่อนเจ็ดสิบไร่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับวันนี้พี่เปียกลืมตาอ้าปากได้ early จากการเป็นทหารกลับมาทำนาที่บ้าน ตอนนี้ก็กำลังจะพานะครับ หมู่หมู่หมู่เจ็ดนะครับสบายตามไปด้วยเพราะทั้งหมู่กำลังจะใช้ชุดประหยัดปุ๋ยห้าพลังของยูนิไลท์และวันนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณ นะครับขอบคุณพี่เปียกพี่วันชัยนะครับเพชรดีมาก ที่มาเล่าถึงความประทับใจนะครับเกี่ยวกับชุดห้า ห้าพลังของยูนิไลท์นะครับและสุดท้ายนะครับก็ขอส่งกลับไปที่ทางสถานีนะครับไปพบกับอาจารย์กนกศักดิ์และคุณสุปัญญาครับ